สวัสดีครับ พี่น้องแฟนคลับทางช่องนะครับ ช่องน้องอะตอมสตอรี่ครับ สวัสดีพี่น้องทักทายทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ห่างหายไปโดนครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาอยู่บ้านครับผมตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ส้ม ต้มหน่อไม้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมารับชมครับ อันนี้คือบรรยากาศ เสียงไก่ขัน อันนี้กำลังต้มหน่อไม้ครับ ต้มหน่อไม้ โอ้ ควันพี่น้องควัน คิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่คอยติดตามทางช่อง ครับ หน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้ ใหญ่ๆเลย อันนี้สิปอกไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับ ปอกหน่อไม้ไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เอาหน่อไม้มาจากสวน
เอาหน่อไม้มาจากสวนพ่อเอามาครับ จากสวนกุมภวาปี
หน่อใหญ่มาก
หน่อใหญ่ครับพี่น้อง หน่อไม้กิมซุงนะครับ โอ้ย แสบตาควัน พี่น้องมึงดูครับ หน่อไม้ <coughs> หน่อไม้ส้ม อันนี้หน่อไม้อันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดได้ประมาณ น่าสิประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วครับนี่ เฮ็ดได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว เอาไว้กินยามแล้งครับ อันนี้ ช่วงนี้ฝนตก หน่อไม้ขึ้นดีครับพี่น้อง หน่อไม้ขึ้นดี <coughs> โอ้ ออกหลายแท้
ไม่ปอกเอา
ข้างในก็หลายอยู่เด้ ดูพี่น้อง ข้างในงามๆเลยครับ หน่อไม้ส้ม อยู่สวนก็ปลูกหลายแนวครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าฝน ฝนกำลังมา หน่อไม้ก็ดก ก็ออกหลาย โอ้
ทำกินหน้าหนาว
ฮะ
ทำกินหน้าหนาว
เอาไว้กินหน้าหนาว เอาไว้กินยามแล้ง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ได้หลายเติบแล้วเด้ครับ ได้หลายเติบแล้ว อันนี้ปอกไว้ให้แม่นะครับ
ทำแบบนี้เก็บได้นาน
แล้วอันที่สองครับผม เราก็สิเล็ม เล็มไปพร้อมครับ ทำความสะอาดไปด้วย แม่ก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มนำ ก็สิต้มไว้ลวกกินกับแจ่ว โอ้ งาม อ่อนอยู่เด้ครับแม่นี่ แม่
อืม
อ่อนอยู่เด้นี่
ครับ อ่อนเพราะว่ามันเพิ่งขึ้นใหม่ไง มันอ่อน
มันเริ่มขึ้นใหม่
สวย
ปลูกไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปชมสวนน้องอะตอมครับ กำลังปลูกครับผม ลงไปเรื่อยๆครับผม ลงไปเรื่อยๆ หน่อไม้กิมซุง ไผ่ มีไผ่อิหยังนะแม่ที่ปลูก ไผ่อิหยังแหน่
ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง
ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง
ไผ่ซางหม่น
ไผ่ซางหม่น
กิมซุงก็จะลง
กิมซุง
ที่มาลงหมดเลย ไผ่ยักษ์น้ำเลย
ไผ่ยักษ์น้ำ ขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อที่เข้ามารับชม ทำความสะอาดไปด้วย เดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆบ้านครับพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่ เดี๋ยวปอกนี้เรียบร้อยก่อนครับ <laughs> ครับพี่น้องจะพาไป เบิ่งรอบๆบริเวณบ้านครับ หน่อไม้เฮาก็เริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง โถ ควันหุยๆ กำลังเริ่มเดือดแล้วครับ มีกล้วย อันนี้กล้วยพันธุ์หอมทองครับ กล้วยพันธุ์หอมทอง นี่ ต้นชูรส เด็ดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้พันธุ์อิหยังแม่ พันธุ์หยัง
กิมจู
กิมจู ฝรั่งกิมจู ต้นลำไยก็มีครับ แต่กินเบิดแล้วครับผม ปีนี้บ่ค่อยดกครับ พาพี่น้องมาชม รอบๆบ้าน อันนี้เป็น เขี้ยบักถั่วครับผมถั่วฝักยาว อันนี้เป็น มะมี่ขนุนนะครับ เฮ้ยคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว YouTube อันนี้คือกล้าไม้ของ นี่ไม้สักครับพี่น้อง เพาะพันธุ์ไว้ ไปปลูกสวนน้องอะตอมครับ ไปปลูกสวนน้องอะตอม ต้นใหญ่ๆเลยครับ ปลูกสวนน้องอะตอม ต้นบักฮุ่งครับพี่น้องข้างหลัง ดกเลยครับ ไว้ตำกิน อยู่บ้าน ผักพืชผักก็มีหลายอย่างเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งต้นยางนา อึ๊บ ต้นยางนาครับพี่น้อง ได้ยินเพิ่นว่า ปลูกยางนาสิได้กินเห็ด ผมสิได้ หาเชื้อเห็ดมาใส่ครับผมใส่แบบน้อยๆแบบนี้ครับใส่ใน ถุงดำเลยครับ ก่อนที่เราสิเอาไปปลูกนะครับ มันจั่งสิได้กินเร็ว ให้ปลูกแล้วก็สิได้กินเลยครับ เบิ่งบักนาวครับพี่น้อง ดกๆเลยครับ มะนาว เต็มต้นเลยครับผมปีนี้เต็มต้นเลยเป็นปีที่สองนะครับที่ให้หน่วย ให้กินผลนะครับ อันนี้ครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปเบิ่งในเพจผมก็ได้นะครับผมเพจ บ่าวตองคนอุดรนะครับ ฝากพี่น้องนำแหน่ก็แล้วกันเพจบ่าวตองคนอุดรนะครับ นี่ครับ มีซุอย่างพี่น้อง เต็มต้นคือกัน อันนี้ รอบๆ บ้านนี่มีแต่แนวกิน อันนี้ก็บักส้มนะครับผม ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดนะครับ รอบๆ บ้านก็มีแนวกินหลาย เสียงแดด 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 บักพร้าวก็มีเด้พี่น้อง แต่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด บักพร้าว ก่อนอื่นขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากช่องน้องอะตอมสตอรี่นำครับผม